ในตอนเรียนสังคมณตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้ให้เราแต่งตัวตามที่เราอยากแต่งตัดผมให้พูดครับจบมาตอนที่จะต้องสัมภาษณ์ถ้าอยู่วอร์ดไหนหนูต้องการแต่งตัวแบบเป็นผู้หญิงหัวหน้ากลุ่มการก็พูดคำเดียวว่าขอให้ถูกต้องและเรียบร้อยเราเป็นคนแรกและคนเดียวในโรงพยาบาลที่แต่งตัวตามเพศสภาพตอนที่เรายังเรียนอยู่จะมีวิชาที่จะต้องเจอกับคนไข้ไม่ว่าจะเป็นจิตเวชการพยาบาลการประดุงครรภ์การทำคลอดอันเนี้ยเป็นเรื่องที่เรามีความสุขมากฝึกงานที่ต่างจังหวัดคนไข้น่ารักมากๆไม่เคยแอนตี้เลยใฝ่ฝันอยากเป็นครูช่วงม.6 คุณพ่อเสียชีวิตตัดสินใจว่าจะเลือกเรียนพยาบาลเป็นคำขอสุดท้ายในชีวิตของคุณพ่อได้มาทำงานจริงๆก็รู้สึกว่าวิชาชีพพยาบาลเป็นวิชาชีพที่สร้างรายได้สร้างอาชีพสร้างความภาคภูมิใจให้เรามากๆเลยงานดูแลเกี่ยวกับคนไข้มะเร็งจะค่อนข้างรู้สึกผูกพันก็รู้สึกว่าสิ่งที่ยังมีความสุขอยู่ทุกครั้งที่คนไข้รักษาเขาเดินกลับมาหาเราแล้วจำเราได้แล้วบอกว่าคุณพยาบาลผมหายแล้วนะ ชื่อฮายนะคะ ฐิรธาดา ชาวหนองหินค่ะอายุ 28 ปีรับราชการพยาบาลวิชาชีพ